ครับที่เราพร้อมแล้วครับ เป็น mission ใหม่นะครับ ปอกเปลือกไข่นะครับ เราจะมาแข่งกันนะครับ กติกาโดยที่เราให้ปอกก่อนกัดคำหนึ่งพูดชื่อตัวเองคนนั้นเป็นผู้ชนะครับ
ชนะแล้วได้อะไร
แต่ว่าเขายังไม่ได้เริ่มเลยครับ
ชนะได้อะไรพี่
เออชนะได้อะไรครับ
เออชนะแล้วได้อะไร
อ๋อ
ไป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 
เลิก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  อ่าอยากกินไข่แล้วครับ มาสามสองหนึ่ง
ป๊อปครับ
เอามา
หมดเหรอ อ้าวโอ้โห โหมันไม่บอกเลยอ่ะ
ชายป๊อปกินหมด แพ้จะหมดแล้วแพ้จะหมดแล้ว แพ้หมดแล้วแพ้หมดแล้วแพ้หมดแล้ว มิ้นท์ชยาค่ะ
หมดแล้ว เม้นไม่เอาไม่ผมหมดแล้ว
ชนะ
ไม่
มิน
ปรากฏว่า
ทุเรศมากเลยอย่าไปให้มันนะคะอย่าไปให้มัน
ไม่ให้กินทั้งลูกหรืออะไรอ่ะ
เราได้ เออน้องป๊อปครับ
ปากอย่างนี้
เราได้ผู้ชนะแล้วครับ
ก็เมียเหมือนกันนะ
นะครับน้องมิ้นเป็นผู้ชนะของรอบนี้